บ่เคยบ่เฮ็ดกินนี่
เคยเคย
เคยเนาะ เออเคยนี่มีมีหน้าที่อยู่นี่จะคนผู้สาวมา หลายบ่
หลาย
อ่าอ่าแห่เจ้าสาวคนเฮือนนี่ <laughs> แบบมันบ้านๆเขาเลย อันนี้ก็จะอองเครื่องออง อ่าส่งเชิญมาเฮือเจ้าสาว นักบ่อายเป็นบ่
ยานอ้ายบ่ไหวนะ
ยาอายบ่ไหว <laughs> เกมไปดองนั่นนี่ไปซอยงานดองเขาบ่
โดย
โอ้บ่ฮ้อนมาหนุ่งเชิญนะ ตะบนเอาเตาะมา
<laughs> มาต่อ
โอ้ได้เอาแต่งตัวเต็มสุดเลยมื้อนี้ <laughs> นกเป็นนกขย่างขาวนกนะพวกนี้สีดำนะ คืองามแต่บัดนี้ฮะ
ไหล
<laughs> ย่างไปไก่เติบบ่แคมเฮือนนางจึบบ่
โดย
อ๋อเฮือนนางจึบนางจำ
ไหลอ้าย
นางจัน อ่ามื้อนี้ไปซอยงานหมู่กันเนาะ
อืม
มื้อหน้างานเฮาแม่นบ่
โดย
<laughs> มื้อหน้างานเฮาได้มื้อหน้านะ
อืม
อืม ไป
จ้ะ ไกล
โอ้แต่ละงานแต่ละงานต้องไปซอยเขาได้ เขามาหาน้ำพอน้ำแม่แล้วก็ไปเนาะ นึ่งข้าวล้างถ้วย
อืม
ตักน้ำพร้อม
อืม
อุ้ยเด้อบ่
โดย
ตารนะเขาเอิ้นนะ
อืม
โอ้ จะได้ไปหลังเด้อ
โดย
ไปส่องขึ้นไปเฮือนนางจึบขึ้นไปโรงเรียนนั่นเลยบ่
โดย
เอาให้น้องๆเพิ่นไปก่อนเดี๋ยวอาจจะไปหลังเด้อ
โดย
แต่งตัวงามขนาดเลยมื้อนี้ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านนะ การยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หมู่บ้านต่างกวนเมืองสะมวยแขวงสาละวัน มื้อนี้คอยยังอยู่ที่นี่นะเพราะว่า มื้อนี้มีประเพณีงานดองทุกคน งานดองของเผ่าปะโกะกับเผ่ากะโดแต่งงานกันนะคนละชนเผ่า นะมื้อนี้อยู่เฮือนนี่ก็เป็นคือเฮือนเจ้าสาว ที่บ้านต่างกวนเขานะ <laughs> เจ้าเจ้าสาวเป็นเผ่ายังเผ่าก็ เจ้าสาวเป็นเผ่าปะโกะเจ้าบ่าวเป็นเผ่ากะโด มื้อนี้มากับเบาเติมคือเก่ามันเจ้า เจ้าภาพเจ้าทิน
แม่น
ฮะเพื่อนสิพาไปเบิ่งงานดองข้อยเองก็ไม่เคยเห็นจักเธองานดองของเผ่าปะโกะหรือเผ่ากะโด
มารวมกัน
ผ่านมานี่เฮาเบิ่งแต่ได้เห็นแต่ งานดองของเผ่าตะโอ้ย ลายเลยแม่นงานดองของเผ่าตรีนะชนเผ่าตรีแถวชายแดนแถวเซโปน อ่าได้ศึกษาเห็นรู้แล้วก็ถ่ายทอด วัฒนธรรมตัวนั้นมาให้ทุกคนเบิ่งแล้วแต่ว่า งานดองของเผ่ากระโดนี่เผ่าปะโกะนี่มื้อนี้เป็นมื้อแรกทุกคนปะที่คล้องว่าทำเป็นเริ่มมาเบิ่งนำกัน อ่ะอันนี้คือสถานที่โรงเรียนเด้อ โรงเรียนประถมสมบูรณ์ บ้านตะกวน อ่าแต่มีแต่ปหนึ่งฮอดปห้าอยู่นี่ อันนั้นมันยังอะเคาะแบ้บ่ โอ้เคาะแบ้งามนะ นี่ เสียงฟากลาบเซลอยู่เนาะ นี่บรรดาผู้แซ่ผู้สาวนี่ มาฟัก มาซอย ซอยงานดอง อืม พุ่น นางเอกเขาจะพุ่นนางเอกเขา มันส่วน สบายดี
สบายดีสบายดี
อันนี้นะมาซอยเวภาษาเจ้าซอยงานดองมันเนาะ ตาระบ่ ฮะ
แม่นแม่น
เอาก่อนเอาก่อน บรรดาผู้สาวนะมาซอยมาดังไฟมาตักน้ำ อันนี้คือหน้าที่ผู้สาวนะคล้ายๆกับกะเพราตีคือกันนะ พูนบอลเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่
หมู
หมูเนาะอาลิกเนาะ เออจาลิก
โอ้เยี่ยมบ่
<laughs> เด้อเด้อเด้อเอาตามสบายเด้อ งอยบล่องพร้อมบ่
มีบลอง
โอ้งอยบล่องเนาะ เด้เขาแก้มกันนะ พูน อ่ามาเบิ่ง
กันนั้นหมดตุกที่นะ
บ่เคยบ่เฮ็ดกินนี่
เคยเคย
เคยเนาะ
เคย
เออเคยนี่มีมีหน้าที่อยู่นี่ มีมีเมนูหยังเฮ็ดนี่
ต้มต้มหมูต้มหมู
โอ้ตัวนี้ต้มหมู
แมน
อันนั้นก็ต้มหมูคือกัน
แมนแมน
อ๋อมีแต่ตัวหมูมันนั่นเหมือนเนาะ ชิลามาลิก
ฮะ
จักโตหมู
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึงเนาะตัวใหญ่ๆเลยบ่โอ้
แมน แมน
ประมาณจักโล
อ่า ระดับร้อยไปก็โล
ร้อยว่า
อืม เอามาเฮือนแล้วบ่ไผมาฮอดแล้วบ่ มาแล้วเนาะ
ยังน้ำลังยังน้ำลัง
อ๋อ <laughs> อ่ะคือทุกคนเห็นเด้อผู้ชายทั้งนั้นเด้อเฮ็ดแต่งอยู่โคกินมีแต่มีแต่ผู้ชายได้ ผู้หญิงนี่ก็ เขามีหน้าที่ของเขาเจ้าอีกต่างหาก ผู้หญิงอีกตักน้ำบ่เอ้ยแม่นบ่ตักน้ำเนาะโอ้ โหโคมักเพชรมักผู้สั่ง เตาไฟเขาเจ้านี่เขาขุดแบบนี้เลยได้นี่ ป้องกันลมป้องกันฝนตก แล้วก็เอาผ้ายางมามุงนี่ นะโคยังไงเฮ้ย เขาไม่ เขาโควะ ภาษาเฮาเอิ้นได้เจ้ง
เกรียม
เกรียม
เขาเฮ็ดเกรียม
หน้าที่ลูกไผ่วะเนี่ย
แม่น
อ๋อลูกไผ่เนาะ
ก็บ่แม่นอันนั้นน่ะ นี่ก็เป็นอ่า
เจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพ
อ๋อเจ้าของเฮือน
เป็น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 แม่อีก
แต่ว่าผู้ชายนี่ อ๋อเป็นแม่ของเจ้าบ่าว
เป็นแม่ของอันเจ้าบ่าว
โอ้ถ้าว่าผู้ชายนั่งอยู่ฮีดนั่งคล้อง ประเภทเว้าฮีดว่าคล้องอยู่เทิงเนาะผู้ชายเนาะ ผู้หญิงนี่ก็ผู้เป็นแม่นี่ก็เบิ่งอันอยู่อันกิน โดยยังไงนี่ นะ กินข้าว ข้าวไห้บ่ ฮะโอ้ข้าวกั้มเนาะ อันนี้คือซีเมนต์ฝ้ายเจ้าบ่าวบ่หรืออะไรบุ
หาเจ้าสาว
ฝ้ายเจ้าสาว อ๋อเจ้าก็มานำเจ้าสาวบ่ แม่นบ่ <laughs> เอา บรรดา ผู้ชายเขาแต่งอยู่โคกินเด้อมีเด้อไม่ยิ่งเฮาไม่ได้แต่ง โอ้อันนี้คือเท่าแก่ เบิ่งผู้ชายอยู่เทิงแม่นบ่
เออ
อ๋อ
บ่บ่บ่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
บ่ ฝ่ายหญิงเจ้าสาว
เพราะว่าเจ้าภาพมัน
อ่า
ผู้ชาย
ผู้ชายเบิ่งลุมพุ่น
ผู้ชายมันเป็นลุงผู้สาวมันเป็นเทิง
อ๋อ อันนี้คือเท่าแก่หมอซื้อทางทางทางฝ่ายหญิง ฝ่ายชายจะนั่งอยู่เบื้องลุมพุ่น นะมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยนางหีดนางคองเนาะ ผู้หญิงนี่ก็ ว่าแล้วก็มีแม่หน้าที่ของเขาเจ้า เอาอันนี้คือบรรยากาศ ของงานดองของพี่น้องเผ่าปะโกะหรือเผ่ากระโดอยู่ที่บ้านตังกวนเมืองสมวยแขวงสาละวัน จะเป็นบรรยากาศที่เงียบทุกคนเลย เงียบแบบบ้านๆนะ การแต่งงานแบบปฐมประฐานแบบบูฮานดั้งเดิมนะ มีมีเสียงตู้มีมีเสียงเพลง แต่งกันแบบตามฮีตตามข้องฮีตสิบสองข้องสิบสี่ของเฮานี่ฮีตเก่าข้องเดิมทุกคนนี่ก็ปุกอันนี้ก็มากันเพื่อ อ่ากาพระบาทนี่ก็มันจะมีเขาสิฟ้อลำวอลำวงบอกเขาสิตีกองจะมีการตีกองนะ การตีกองนี่จะมีอยู่ชนเผ่าโอ้ยก็ตีกองกันนะและชนเผ่ากระโด ปะโก้กระโดเขาก็ตีกองกันเนี่ยเดี๋ยวเขาติดตามไปเบิ่งเรื่อยๆทุกคนเทตูเขาเจ้า เขาเจ้าซากเสมอไฟเด้ แผ่นอันนี้แม่นแผ่นแผ่นซากพลังงานไฟฟ้าแสงตะเวน โอ้ตู้เขาไม่ทันได้เปิดดอก มาด่าแซวสาวอยู่พุ่นแหละ โอ้เท่าแก่โมซื้อนางกันอยู่เทิงเนาะ อ่าจะหน่อยก็เด้อพอเด้อจะหน่อยจะคืน วัตถุอุปกรณ์เขาเจ้าสลาจะเป็นกระโตกกระโตกเขาเจ้าสานเองเนี่ยนี่ กระโตกไม้กระโตกหวายนี่ อ่าเขาจะแต่งผ้าขาวผ้าน้ำเท่าน้อยเฮ้อเท่าแก่ลุงตาหรือเฮ้อเคย วันนี้ เขาจะตาแดดไว้จะดี ใส่หิม จะคนผู้สาวมานะ
ฮะ
จะคนผู้สาวมา หลายบ่
หลาย
อ๋อ ตอนว่างๆเวะแล้วก็นั่งยืนพักผ่อนเนาะ อ๋อมีเวะแล้วก็ว่าเขาต้องการน้ำแล้วก็ไปตักให้เขาไปตักอยู่ใส่น้ำ
เรือนนางจุบ
เอา เฮินนางจึบ เอากระตุกไปตัก อ๋อ กระตุกเหลืองๆงี้เนาะ อืม จ้าโดยแล้ววะนี่
กินแล้ว
กินแล้ว อืม ผู้สาวหลายบ้านเจ้าเนาะแม่นเบิดบ้านเจ้าเบิดบ่นี่ โอ้ เฮามีเห็นเนาะปกติเขามาโฮมกันในงานดอง มีแต่ผู้สาวทั้งนั้นเลย
อาหารการกินตักน้ำมัน
เฮาคิดว่ามีแต่สาวเฮิรนกับสาวทีมซะดอกผู้สาวบ้านตะกวนหลายเลยนี่
มีแต่คนงามๆ
เอออย่าเบิ่งผู้สาวเบิ่งในงานดอง อันนี้งานดองเห็นผู้สาวเต็มเลย อยู่พูนคือซีเมนต์อัน ฝ่ายยิ่งเนาะ เขามาส่งเจ้าสาวเขาเจ้าจะเฮ็ดแยกแยกอยู่เฮือนหลังนั้น เจ้าสาวอยู่พุ่นนะ ก็มีบรรดาผู้สาวหลายๆคนที่มาส่งเจ้าบะเจ้าสาวนะเขาจะพักผ่อนอยู่เฮือนหลังนั้น อ่าเดี๋ยวเฮา อ่าเขาเจ้าจะมีฮีตข้อประเพณีในเรื่องเฮาติดตามไปเป็นระยะระยะ เอา ให้เบาเติมเบาสู่ฟัง
โอเค
ประเพณีงานดองของชนเผ่านี่ คือบ่เห็นเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าววะ เจ้าบ่าวแม่นอ่าอยู่ต่างหากและเจ้าสาวก็อยู่ต่างหาก
โอ้ ทุกคนแม่นแบบนี้เลยบ่
แบบว่าเขา แม่น แบบว่าเขาบ่เขาเจ้าบ่ได้อั่นบ่ได้อยู่เป็นอ่ะ แบบว่าจุดเดียวกันหั้นนะ
อ๋อ
มีแต่เวียกนี่ก็แบบว่ายังแต่รอท่ากินอาหาร
โอ้
แล้วอาหารก็กลับไผกลับมัน
เรื่องฮีตคองนี่มีแต่เฒ่าแก่มีแต่ผู้ใหญ่มาเว้ากันเลยแล้ว
แม่นมีแต่ผู้ใหญ่มาเว้ากันแล้วแล้ว
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนี่บ่ต้องมาก็ได้มันบ่
มัน มันบ่เกี่ยวกันเลย
โอ้
มีแต่ว่าไปขอแล้วก็เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเห็นดีกันกันแล้วและมานี่ก็แม่นมากินข้าว
เออ
และมาล่มเรื่องค่าดองกันแล้ว
กินข้าว ตกลงกัน
อืมตกลงกันก็บางเทื่อก็มันแล้วแต่แต่พุ่นแล้ว
คำมัน คำมันสัญญากันแนวใดเนาะมาเว้ากันอยู่นี่
ก็ ก็บ่มีแหละ
โอ
มีแต่พว้กอันนั้นคำมั่นสัญญามันขึ้นกับอันพวก อ่าเฒ่าแก่หมอซื่อหั่น
เออเยอะเยอะ
อืม
เออแปลกเนาะ
อืม
เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนี่บ่มีบ่มาก็ได้เขาเจ้าอยู่เฮือนเลยอยากไปลิ้นใส่ก็ไปเนาะ
อืม เออ
อยากไปฮานีมูนก็ไปมื้อนี้สองสองคู่ผัวเมียเขาน่ะ เออแปลกเนาะ อยู่นี่เจ้าสาวมาแล้วบ่นี่
เจ้าสาวมันอยู่อยู่เฮือนหลังนั้น
เจ้าสาวอยู่เฮือนหลังนั้นบ่
เจ้าบ่าวก็มัน อยู่กับหมู่ตามๆนี่แหละ
ฮะ เจ้าสาวมาแล้ว
ยังบ่มา
ยังบ่ทันมาเขาแห่มาข้างแน่บ่ โอ้ยังยังบ่ทันฮอดเนาะ
โดย
เจ้าสาวไม่ทันฮอดได้เฮ้ย อันนี้เป็น อันนี้เป็นประเภทนี้ที่ว่าเขาเอาไพ่เอาไพ่มาเฮือน
เออ แม่น
อ่าแต่ว่ามือแต่งนี่แม่นไปแต่งอยู่เฮือนเจ้าสาว
แต่งอยู่นี่เลย
แต่งอยู่นี่เลยโอ้นั่นนี่ก็มีเนาะอันนี้แม่นเฮือนเจ้าบ่าว
เฮือนเจ้าบ่าว เฮือนเจ้าบ่าวเพราะว่า
อ๋อ
ประเพณีเฮาแม่น ผู้ผู้ผู้หญิงมาอยู่นำผู้ชาย
ผู้หญิงมาอยู่นำผู้ชาย แล้วมาแต่งกันมาปงคาดองกันอยู่พี่
เออเขามาปงอยู่พี่บางเทื่อเขาจะปงอยู่พูนก็มี
โอ้ปงอยู่นี่
ถ้าแล้วอยู่พูนก็อยู่นี่มีแต่ไปกินข้าวกันแล้ว
ปงอยู่เฮือนเจ้าบ่าวก็ได้เนาะ
ได้
โอ้แปลกว่ะ
อยู่ใส่ก็ได้ เพียงแต่ให้มันครบตามที่เขาต้องการ
เออเออ อันแต่งงานนี่ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวบ่ได้อยู่ร่วมกันก็ได้เนาะ บ่มาก็ได้มีแต่เฒ่าแก่มาบ่
เลย
ใช่เจ้าเจ้าสาวเขาจะมาแล้วบ่ ยังตีอ๋อไปหลายบ้านไปหลายเมืองก็แปลกหูแปลกตาทุกคนเลยสิ่งที่เฮาไม่เคยเห็นเฮาก็ได้เห็นสิ่งที่เฮามีฮู้จักเฮาก็ได้ฮู้จักโดยเฉพาะคือ ประเพณีตัวนี้นี่เขาเจ้า เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนี่ ส่วนหลายเจ้าสาว ผู้หญิงจะเมื่อเฮิรนโผ แล้วเขามาปงสินสอดคาดองอยู่เฮิรนเจ้าบ่าวก็ได้ได้เขาได้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แปลกนะ ใส่หมวกดำนี่ว่าเจ้าสาว
<laughs> เจ้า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 สาวพูดมั้ง
เจ้าหมวกขาวผู้
เออใส่หมวกขาวมันเจ้าสาว
เสื้อดำนี่เจ้าบ่าว
แม่นเจ้าบ่าว้
โอ โอ้ขี่รถมาแล้วเนาะ
ยาก
อ๋อ
ในติงปลกง่ายนะปริงก็โตตรงที่มาสู่มอยอะมาถ้ามันได้ตรอมการเลย
หืม อ๋อสบายดีเจ้าบ่าว
มันส่วน
ไอ้ตัว
เจ้าสาวก็มาแล้วบ่
มอยกันกัด
เตือนนึงไง
เจ้าสาวเจ้าสาวใส่ละเจ้าสาวมา มากะยะละกล้วยละกล้วยมาละกล้วย
มาแล้วบ่
ตมาตมาตมากันไปเนี่ย เออ
อ๋อผู้ชมโมกข่าวบ่ โอ้เจ้าบ่าวขี่รถจักรมาเลยสบาย
มาเพาะร้านดอนไม่เกิดกูไปอะไรที่หอมอ่ะ
อ๋อพี่ได้เจ้าสาว ผู้ได้เจ้าสาวนะ สมโมกข่าวนี่บ่ เออ
บันส่วนนะจ๊ะ
พี่เด้อเจ้าสาวเด้อ มากันแบบบ้านๆเนาะบ่ได้แต่งตัวบ่ได้อันอันนั้นเนาะแบบบ้านๆเอาเลยเนาะธรรมดาเนาะ เออ ย้ายบ้านย้ายเมืองบ้านนี่มาอยู่น้ำโผอยู่พี่ ตะดงตะไชรปะไหนแล้วบัดนี้เนาะ เออมามาเลี้ยงปูเลี้ยงยาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่แล้วบัดนี้ อืม
ส่วนเขาปะโกส่วนเขาปะโกมันคล้ายๆกัน
อืม
เมีย
ลูกหลานมามาแต่บ้านเจ้าสาวเบิดอันนี้ อันนี้จะเป็นเพิ่นเจ้าสาวเบิดนะ
แม่ไปเจอเรื่อง
พี่เด้อเจ้าสาวนี่ซบหมวกเขา สบายดี โอ้เจ้าสาวแต่งตัวงามแท้มื้อนี้ เอา อันนี้คือประเพณีแบบเดิมๆของเขาเจ้า อืม
งามมาหมออยู่งามมันโตอยู่มันปอบกระเตะ
อืม
ย่องจุก เร่งกรุงนะถอย
แถวนี้ อ่ะบอกพืชแล้วแถวนี้ ถึงเฮือนผู้หลายคนนะอยู่ถึงเฮือน แต่งอยู่โคกินอย่างผู้ละบรรดาแซ่ๆสาวๆอันนี้คือเพื่อนเจ้าสาวมั้งนะ ขึ้นเฮือนบ่บาดนี้ สัตว์บ่สัตว์ลงเนาะ อ๋ออ่าอ่าแห่เจ้าสาวขึ้นเฮือน <laughs> แบบมันบ้านๆเขาเลย อันนี้ก็จะอองเครื่องออง อ่าส่งเชิญมาเฮือเจ้าสาว อ๋อ โอนสบโมกขึ้นรถไหนเอออ่ะแบบบ่ได้ถืออันนั้นกันเลยอ่ะไปไปไปอันนี้เครื่องเจ้าสาวบ่
บ่
เครื่องเจ้าเองโอ้กี่มาหลายคืนเนาะอ่ะไปไปไปขึ้นขึ้นสั้นขึ้นนี่เนาะสั้นสั้นลงโอ้เอาเอาขึ้นขึ้นขึ้นนี่คือเพื่อนเจ้าสาวนะ <laughs> อองทงอองไทยมาโอ้เกิบในไว้ข้างในแขนชนเผาตัวเอ้ยจะมีผู้นึงหักษาเกิบเอาเกิบเสื้อกระสอบไว้ได้เผาตัวเอ้ยนะ
นั่นเนาะ
เออเนี่ยเด้อน้ำเบิดบ่อ๋อไปเอาบ่เนี่ยอ๋อเอาอันนี้คือนาทีผู้สาวเนาะโอ้บัดงานดอกเจ้าก็แบบนี้บ่
แบบนี้นะ
อ๋อหมู่หมู่เจ้าจะมาซอยเจ้าแบบนี้เนาะ
โดย
อืมเนี่ยมือใดงานดอกเจ้าฮะยังบ่ฮู้
โอ้
โอ้มื้อนี้ยันยันดำเนาะนุ่งเสื้อคักแน่เลยมันเปิดโมกออกมาดูฮะเปิดออกมาดูโมกอ่ะยันดำแดดฮ้อนอะเตาะ
อะต่อ
เบิ่งสายสาวจึบสาวจันอยู่สายตะมอจึบตะมอจำมันชวน
แบง
โอ้ผู้สาวทั้งหมดเลยเนี่ยบ่ได้บ่ตะเบินโป๊ะบ่กี้
เออเออบนมีตัว
บ่ได้โป๊ะ อ๋อไผนี่กันตัวนี้
เด้อ
น่ะนี่
นี่ลืมไอ้แล้วบ่อืม
ลืมลืม
ลืมนะโอ้ใจได้ลืมมา
บ่ลืม
บ่ลืมเออ
ลังเต
บ่ได้ไปหาฟืนบ่ตะเบินโป๊ะอิดอุ้ย
<laughs>
มื้อใดแต่งงานเจ้า
พักพัก
ฮะ
บ่ฮู้
ยังบ่ฮู้ขอแล้วบ่ผู้บ่าวมาขอแล้วค่าดองเท่าใดล่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่ฮู้นำแม่เลย
ปลาเจี๊ยดเชียด
อืม
มหาเจี๊ยดลาว
อ๋อผู้นี้เด้ผู้บ่าวมาขอแล้วบ่ยังบ่
เสือ
ฮะยังผู้บ่าวมาขอแล้ว
อีเสือเสืออีนั่นเงินเสือ
อีหยังวะ
พูนเอ้ยใหญ่เฮาอยู่ทางหลังพุ่นโอ้สาวนะมันชวน
ได้
งามเนาะเจ้ามื้อนี้เนาะกินข้าวแล้ววะนี่ฮะจ้าแล้วบ่โดยนี่โอ้สุบเจ้าบ่ได้ไปหั่นเนาะ
อืม
อ๋อคลั่มบ่คลั่มบ่แม่
อาเลียดเลยอาจารย์เตะเจียด
แม่น
อาเตียด
อืม
โอ้บ่ได้ไปเนาะ <laughs> จะคนหามเอา
นะ
ถือไปผู้เดียวเลยบ่
สองคนนั่น
สองคนซื้อในได้ผู้นั้นหมู่จัน
คือจัน
สาวจัน
เลย
สาวจันโคตรงาม อยู่ชิเลอร์เฮิรนเจ้าสาวจันปะเละดงตะมอดงเนี่ย
ดงอัน ติ
แคมเฮิรนพ่อบ้านบ่ โอ
เลย
้ เอาอันนี้คือหน้าที่ของผู้สาว ในงานดองก็เจ้าจะมาเอาแห้งกันอย่างซี่ละมาตักน้ำตับข้าว เขาเอิ้นว่าอุ้ยเด้อ ตารนะ ไหน เอา
ยอมไม่ตัวช่วย
เอามื้อนี้งานดอกหมู่เฮาเฮ็ดเต็มที่ มื้อหน้างานเฮามื้อหน้าเนาะ โอ้ เฮ็ด นักบ่อายเป็นบ่
ยานไอ้บ่ไหวนะ
ยานอายบ่ไหว <laughs> อย่างสีได้ทุกคนเลย นี่คือประเพณีของพี่น้องเผ่าปะโกะกับเผ่ากระโดเขาแต่งงานกันนะ อ่าผู้สาวนี่ก็มาเฮ็ดหน้าที่คือทุกคนได้เห็นเด้อ น้ำเมดก็ต้องไปเอาแต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจะเป็นผู้ชาย นะ เอาเตาะแล้วบ่นี่ เฮ็ด โอ้เท่าแก่มัวซื้ออยู่เทิงพุ่นเท่าแก่มัวซื้อ อ๋อ
เทมอะไรก็เลยจำหนักแฮน
โอ้แก้มรถนี่เนาะ แก้ม เอาเฮ็ด เอาเบิ่งดู ตะตะไปไหนเลยโย แก้มอยู่พี่นะแก้มใส่กองมึงดูเอาเอากระคับมึงดู โอ้
กินต้องแก้ม
เออนี่ <laughs> คักแล้วคักแล้ว อันนี้ใส่หมู รวยอลิกเนาะอลิกกี่ดอกเนาะ
อ่าอลิกอลิก
อลิอลิอลิ อ๋อ <laughs> โมเมนต์อลิกแต่อลิอลิ อลิอลิเออเอา แต่ที่ได้ประเพณีแถวนี้เขาเจ้าแต่งงานกันเขาเจ้าจะเอาหมู มาแต่งอยู่โคกินน้ำกัน ส่วนหลายก็เป็นผู้ชายเฮ็ดกิน ผู้หญิงบ่ได้เฮ็ดนี่เนาะ มีแต่ตักน้ำผู้หญิงเนาะเอ็ดอุ้ย เห็นบ่เออเอาอุ้ยเอาเด้อ เอาน้ำเอาฟืน เอาบัดบายอืม ตำแก้ว เฮ็ดข้าวโคข้าวไม้แม่นผู้หญิงเบิด ตอนเจ้าเฮียนก็เฮียนอยู่นี่บ่
เฮียนอยู่นี่
เฮียนอยู่นี่เนาะจบป ห้าอยู่นี่
นะ
ไปเฮียนมหนึ่งอยู่พุ่นบ่
อยู่ตะลง
อยู่ตะลุง
อืม
ฮอดมสองบ่เจ้าเฮียน
ฮอด
มใดก็ลืมเลย
มสาม
มสาม
อืม
อ๋อถ้าว่าฮอดมสี่จะจบมต้นนะ
อืม
อ๋อออกมาเฮ็ดเวะก่อน
เลย
เจ้าเจ้าก็เห็นบ่อยู่นี่ นี่ เจ้าก็เห็นบ่
เห็น
เห็นห้องห้องเลยเจ้าปห้า อ๋อตอนนี้บ่ได้เห็นแล้ว กลับไปเฮียนอีก อาชีสอน <laughs> ขณะสอนไปเฮียนบ่ อาก็เป็นในคู่ได้แหละ กายยามเฮียนแล้วเนาะมีแต่เอาผัวแล้วบาทนี้ <laughs> เป่าเพลอนี่ น้ำ น้ อ๋อน้ำดื่ม อืม ยิ้มได้บ้านนั้น บ่ ผู้บ่าว สนใจเจ้าเอาบ่ ไปบ่ไปอยู่วังเวียง แขวงเวียงจันทน์ ผู้บ่าวให้ติดต่อให้ได้ เขาว่าติดต่อเสาเทิร์นแน่ๆเขาว่า ผู้บ่าวอยู่แตะวังเวียงผู้ใด เขาว่าสิมาหาเจ้าอยู่พี่จัง ให้เขามาบ่
ให้
ให้มาเนาะ
เลย
อืมเขาสิมาล่มเอาเจ้าได้เมื่ออยู่วังเวียงได้อยู่ในเมืองได้ เป็นสาวในเมืองเมื่ออยู่เฮือนน้ำปูน้ำยา กันเจ้ามักแล้วเขาสิมาแต่งเอา เป็นผู้บ่าววังเวียงเด้อกายนครหลวงเวียงจันทน์ไปอีก กายผาตั้งผาหอมผาตั้งของธรรมชาติงามแถวนั้นแบบเดียวกับบ้านเจ้าแหละเป็นภู แต่เขาปลูกผักแถวนั้นบ่ได้เฮ็ดให้มีแต่เฮ็ดนาตะเมีย อืม ขาดเปียอิดเนาะ กันถูกต้องกันแล้วเอาเนาะ เออมาเบิ่งก่อนเนาะมาล่มกันก่อนเนาะ เออเอา เจ้าเด้ไปบ่ มีผู้บ่าวอยากได้เจ้าเอาบ่ เขาให้ติดต่อให้ เขาว่าติดต่อเจ้าทีมมาแน่มา ไปบ่ไปอยู่เวียงจันทน์ไปอยู่สวรรค์ไปบ่ บ่ไปกินฮอดแม่ โอ้ยพวกนี้กินฮอดแม่ <laughs> เห็นยัง กินฮอดบ่ได้ไดกินฮอด
อาลัง
ภาษาภาษาเจ้าบ่ได้ไดกินฮอด
อะไร
อะไร
อาลังไอ
อาลัง
อาลังไอ
อาลังเออาลังอาอีอ๋อ อาลังอาอีนี่แม่กินฮอดแม่ กินฮอดพ่อละอาลังอาอ้ำ บ่ <laughs> กินฮอดกินฮอดผู้บ่าวได้ว่าได้ได ฮะ